รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ 1/2564 ของนางวราภรณ์ แผลงฤทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปลาค้าว โรงเรียนบ้านปลาค้าว เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 46 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 คน การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้า นางวราภรณ์ แผลงฤทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปลาค้าว ได้ปฏิบัติหน้าที่โดยใช้ความรู้ความสามารถ และวิสัยทัศน์ในการบริหาร มีความวิริยะอุตสาหะ และอุทิศเวลาให้กับงานในหน้าที่ วางแผนพัฒนาและปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างศรัทธาและความเชื่อมั่นให้กับทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา และคุณภาพความสำเร็จของงานที่เกิดขึ้นกับครูและสถานศึกษามีดังนี้ ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการสถานศึกษา กำหนดมาตรฐานของโรงเรียน กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ วิเคราะห์ SWOT และแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติงานประจำปี รายงานผลการดำเนินงานตามแผน รายงานการประเมินตนเอง SAR ของสถานศึกษาปีปัจจุบัน จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน แผนการใช้งบประมาณ สรุปผลการดำเนินงาน จัดประชุมครู บุคลากร ผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษา รายงานผลการดำเนินงาน โครงการ กิจกรรม บันทึกข้อตกลง MOU หน่วยงานต้นสังกัด 2. ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระ แผนการจัดการเรียนรู้ บันทึกหลังแผนการจัดการเรียนรู้ การประชุม อบรม สัมมนาการพัฒนาหลักสูตร เอกสารการวิเคราะห์หลักสูตร การบูรณาการ คุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมในหลักสูตรเพิ่มเติม การปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา รายงานการวิจัยในชั้นเรียน และประเมินหลักสูตร จัดทำสมุดนิเทศ แผนพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ การประเมินการจัดทำแผน สื่อ นวัตกรรม แบบบันทึกหลังการสอน แบบประเมินผู้เรียน โครงสร้างการจัดการเรียนรู้ การออกแบบการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดของหลักสูตร ส่งเสริมการใช้สื่อ นวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ ตรวจประเมินผลของการจัดทำแผน สื่อ ใบงาน ผลงานนักเรียน รางวัลครู งานวิจัย ส่งเสริมพัฒนาครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย 3. ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา จัดทำทะเบียนคุมพัสดุ บริหารงบประมาณการเงิน และพัสดุด้วยระบบออนไลน์ เอกสารการตรวจสอบภายใน ประเมินผลโครงการในแผนปฏิบัติการ วางแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา โครงการการบริหารงานบุคคล คำสั่งแต่งตั้งการประเมินครูและบุคลากร คำสั่งมอบหมายการปฏิบัติงาน การวิเคราะห์จัดทำแผนข้อมูลบุคลากร ภาระงานของบุคลากร จัดทำโครงสร้างองค์กร แผนพัฒนาบุคคล รายงานการอบรม แผนพัฒนาครู คู่มือการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา จัดทำแผนผัง อาคาร สถานที่ แผนพัฒนาโรงเรียน อาคารเรียน และบริเวณโรงเรียน คำสั่งปฏิบัติหน้าที่ เวรรักษาความปลอดภัย สำรวจความพึงพอใจ มาตรฐานความปลอดภัยภายในโรงเรียน จัดบรรยากาศภายในโรงเรียน บันทึกซ่อมแซม ปรับปรุงอาคารสถานที่ 4. ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ จัดทำ ID Plan และเข้าอบรมสัมมนา เรียนรู้ด้วยตัวเองผ่านระบบออนไลน์ เพิ่มความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ หมั่นศึกษาค้นคว้า เพื่อพัฒนาตนเอง ให้รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง ต้องมีความคิดที่ก้าวไกล มีความรอบรู้ คือ รู้จริง รู้กว้าง รู้ลึก ของทุกเรื่องในระบบการบริหารงานของโรงเรียนที่รับผิดชอบ 5. งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ทำตามนโยบายของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และปฏิบัติภารกิจของสถานศึกษา เป็นผู้ช่วยการเงินระดับศูนย์เครือข่ายที่ 6 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัย หรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาประโยชน์ ข้าพเจ้ามีจิตสำนึกที่ดี ซื่อสัตย์สุจริต เสียสละ และมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เป็นผู้นำในการบริหารจัดการสถานศึกษา ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ และยึดถือผลประโยชน์ของทางราชการเหนือกว่าประโยชน์ส่วนตน ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ยืนหยัดทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม ไม่หลีกเลี่ยง หรือละทิ้งงานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และงานที่สามารถทำให้เกิดประโยชน์แก่ราชการ 2. การปฏิบัติตนตามระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ข้าพเจ้ารักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ รักษามาตรฐานในการปฏิบัติงาน ปฏิบัติตนตามกฎหมาย และกฎระเบียบของโรงเรียนอย่างเคร่งครัด มาปฏิบัติราชการตรงเวลา ปฏิบัติหน้าที่ผู้บริหารสถานศึกษาตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด มีจิตสำนึกสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของสังคม 3. มีความวิริยะ อุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ ข้าพเจ้าปฏิบัติงานด้วยความตั้งใจ และตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้ราชการอย่างเคร่งครัด สม่ำเสมอ ปฏิบัติงานทั้งในและนอกราชการ ทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ และกำลังทรัพย์ในการทำงาน ให้เสร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ทำงานที่ค้างไว้ ให้แล้วเสร็จในแต่ละวัน ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ข้าพเจ้ายังอุทิศเวลา เพื่อกิจกรรมต่างๆ เช่น การเข้าร่วมประชุมนอกเวลาราชการ การเตรียมการจัดกิจกรรมในโรงเรียน การร่วมกันพัฒนาโรงเรียน 4. การมีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมาย ผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตแบบกัลยาณมิตรในการครองตน หลีกเลี่ยงการกระทำ วาจา หรือสิ่งที่จะเป็นเหตุจูงใจที่ก่อให้เกิดความแตกแยกในกลุ่มเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชน ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน มีการพิจารณาข่าวสาร ข้อมูลต่างๆ ด้วยความเป็นธรรม และมีใจเป็นกลาง ไม่มีอคติ ให้ความช่วยเหลือ นักเรียน เพื่อนร่วมงาน และชุมชนอย่างเต็มใจ และเต็มความสามารถ 5. การรักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตน อยู่ในระเบียบวินัยอย่างเคร่งครัดทุกประการ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เพื่อนครู ศิษย์ ชุมชน สร้างความสามัคคีแก่หมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างดี ดำรงชีวิตตามแนวทาง หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 6. การรักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม ข้าพเจ้าใช้หลักการดำเนินชีวิตแบบกัลยาณมิตรในการครองตน ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน มีการพิจารณาข่าวสาร ข้อมูลต่างๆ ด้วยความเป็นธรรม และมีใจเป็นกลาง สร้างความสัมพันธ์ที่ดี เช่น ร่วมบำเพ็ญกุศลศพ การร่วมงานมงคลสมรส ด้านองค์กร ชุมชน ให้บริการชุมชนเมื่อมาติดต่อขอบริการ มีการเข้าร่วมกิจกรรมขององค์กรในชุมชนและหน่วยงานอื่นๆ